สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News Campus กับแนน Anchana Tozawa ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ แนนก็พาคุณผู้ชมมาตามนัดที่พันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาใช้ในการจัดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันหุ่นยนต์หรือ robot นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีหนึ่งทีมนะคะที่จะได้ไปแข่งขันต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งทีมใดจะได้ชนะเลิศในวันนี้ก็ต้องไปดูกันภายในงานค่ะ ตามแนนมาเลยค่ะ
จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่แนนได้พาคุณผู้ชม ไปดูการเตรียมตัวของน้องๆทั้ง 20 ทีม จาก 24 สถาบันทั่วประเทศที่มารวมตัวกัน เพื่อแข่งขันการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 หรือ Robot Design Contest 2012 เพื่อเฟ้นหาตัวแทนเยาวชนไทย ไปร่วมแข่งขันการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ อย่างโครงการ IDC Robocon 2012 ที่ประเทศญี่ปุ่น ในเดือนสิงหาคมนี้ และในวันนี้ค่ะ เราจะได้พบกับหนึ่งทีมที่ได้เป็นตัวแทนคนไทย ไปร่วมชิงชัยในเวทีระดับโลก ซึ่งน้องๆทั้ง 20 ทีมนี้นะคะ จะต้องสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาประลองความรู้และความคิดสร้างสรรค์ บวกกับโจทย์ที่ได้รับนั่นก็คือ การใช้วัสดุที่สามารถลดปัญหาการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
Wake up with a smile. Next day. Next day.